ไม่มีความจำเป็นต้องทนต่อไป ไม่รู้จะทนทำไมกับคนแบบนี้ คิดจะคอยทำลายทำลายทำลายทุกทีเรื่องอย่างนี้ต้องตาต่อตาฟันต่อฟัน
มองหามองหา เห็น เห็นรถตู้ บิดเลย อ่าโอเค เสร็จบิดไปเรื่อยๆบิดบิดบิดหักซ้ายหน่อยหักซ้ายเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลน บิด ออกไปเรื่อยๆ ลงไปลงไปลงไป อ่าจบตรงนี้
ตื่นเต้นไหมพี่โอม
มันมาก
พยักหน้า พยักหน้าคือ เขาบอกว่าต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตีลังกาข้ามข้ามเกาะด้วยเหรอ
ขี่ไปขี่หลังรถตู้ ซ้อนรถตู้อีกที
แล้วก็กระโดดขึ้นรถตู้เล่นเองเลยใช่ไหม
แล้วแล้วระหว่างนั้นมอเตอร์ไซค์ไปไหน
ทิ้ง
มอเตอร์ไซค์ขับเองได้
ลีลาพระเอกเป็นไงบ้างคะพี่แซม
เด้งดีมาก
เด้งดีมากครับ เหมือนขี่ม้า
ขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่รู้ไม่รู้ว่าขี่ทุกอย่างจะเด้งขนาดนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
หนูหนูว่ามันจะซิ่งวันนี้
โอ้โหหงายหลังเลยพี่
สนุกไหมสนุกไหม
มันเบา
เต้นมาก เป็นซีนเสมือนจริงโดนจับลักพาตัวแล้วก็เราก็คือถ่ายกันบนลิฟต์เลย นี่ดูตะกล้อง
ตัวตั้มเนี่ยตัวตั้มตัวตั้ม
พี่เขาก็คือน่ากลัว
เคยเคยเคยขึ้นรถลิฟต์ไปอย่างนี้บ้างยัง
ไม่เคยเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรก
เรารู้ป่ะว่าต้องไปบู
เปิดประสบการณ์เรื่องใหม่
เดี๋ยวพี่แซมจะให้กระโดดนางเสือกระโดดขึ้นหลังคา
เรื่องนี้ไม่อยากรู้อะไรเลย เรามาเจอกันหน้าเซตอย่างเดียวพอนะคะ เราอย่าไปรู้อะไรล่วงหน้าเพราะเดี๋ยวเราจะวิตกกังวล
นางนางเอกเขาเป็นนางเสือเขาต้องไม่ธรรมดา เดี๋ยวเขาต้องกระโดดขึ้นหลังคาแล้วก็แบบไปบูกับผู้ร้าย
แบบ
วันนี้วันนี้เหรอ
แล้วก็แบบตีลังกาบนหลังคารถ
ตีหลังกาสามตลบ
พี่มาริมาเหรอ
พระเอกมาแล้วพระเอกมาช่วยแล้ว นี้มาช่วยเขา
สงสัยว่าทำไมรถตู้มีเก้าอี้อ่ะ
รถโจรรถโจร
อ๋อ
ครับลังกาเป็นจักรจันทร์กับ
ยอมต้องตีลังกาด้วยนะรู้เปล่า
ซัดแรงมาแค่ไหนแรงไปแค่ นั้น ถึงเวลาต้องโดน ต้องโดน ต้องลงโทษทัน ต้องจัดการไม่ให้มันเหลือ